ใช่ครับวันนี้เห็นว่าศาลเรียกมาคุยพิจารณาไกล่เกลี่ยเรื่องของคดีที่หนองประจักษ์เมื่อ กรกฎาคมปี
ครับก็เป็นความเมตตาของศาลวันนี้ที่นัดคู่ความมาเจอกัน แล้วก็ทนายทั้งสองฝ่าย และก็ได้มีการแนะนำ อยากจะให้เข้าสู่โครงการสมานฉันท์ของศาลจังหวัดอุดรธานี ซึ่งทางฝ่ายโจทก์คุณเจริญหมู่ขจรพันธ์และก็ทนายของฝ่ายโจทก์ก็มีความเห็นด้วย ซึ่งทางผมและก็ทนายของฝ่ายผมก็เห็นด้วย ว่าจะเข้าสู่โครงการสมานฉันท์ เป็นการพูดคุยกัน ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 51 เนี่ย มันผ่านมาก็นานแล้ว และวันนี้เราต้องการความปลองดอง ทางผมก็ไม่ขัดข้อง ยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการนะครับ วันนี้ก็ดีใจว่าบรรยากาศดี ทั้งที่บัลลังก์ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยดีครับ
ครับแล้วคิดว่า จะดำเนินการไงต่อหรือศาลนัดอะไรวันไหน
ศาลนัดพร้อมวันที่ 20 พฤษภาครับ 20 พฤษภาเวลา 9 นาฬิกา นัดทั้งฝ่าย โจทก์ทั้ง 7 คน และก็ฝ่ายจำเลย มาไกล่เกลี่ยมาสมานฉันท์สันติวิธีตามแนวนโยบายของศาลจังหวัดอุดรธานี
ครับแล้วคดีนี้มีทั้งคดีแพ่งทั้งอาญา แล้วจะออกมาเป็นยังไงครับ
คือก็คงจะต้องพูดคุยกันครับ เพราะว่าผมเองนั้นเท่าที่ทางสำนวนการสอบสวนและก็คำฟ้องเนี่ย ผมเองอยู่ที่สนามทุ่งศรีเมือง ผมไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะสบายๆหน่อยนะฮะแต่ผมจะอยู่ก็ตรงที่มีปัญหาตรงเป็นผู้จัดรายการดำเนินรายการวิทยุเท่านั้นเอง อย่างอื่นไม่มีอะไรเพราะผมไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ที่หนองประจักษ์
คือถ้ามันตกลงกันได้เขาก็ถอนฟ้องถอนฟ้อง
คือคดีนี้เกี่ยวเนื่องกันมาป่ะที่คุณอุทัยที่ตอนนั้นก็มาช่วยเราอยู่และมีการสมานฉันท์ไกล่เกลี่ยกันไปแล้ว
ก็น่าจะเป็นผลประโยชน์ต่อเนื่อง เพราะคุณอุทัยแสนแก้วจะลงสมัครผู้แทน ก็เลยยอมที่จะเข้าสู่โครงการสมานฉันท์แต่ผมนั้นผมก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นสิ่งที่ดีก็ยินดี แต่ถ้าหากว่ามันเกินไป เราก็คงจะต้องว่ากันไปตามกระบวนการ เพราะผมไม่ได้ หวังว่าจะต้องไปเล่นการเมืองเพื่อจะเอา สถานะทางการเมืองมามีเอกสิทธิ์คุ้มครอง ผมไม่ต้องการแบบนั้น ผมต้องการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่ว่าไปสมัครสสเพื่อจะหาเอกสิทธิ์มาคุ้มครองตัวเองแบบที่สุเทพเทือกสุบรรณหรือว่าเทพไทยเสนพงษ์พูดวันที่ผมออกจากเรือนจำวันแรก เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะยืนยันผ่านไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินว่า ผมนั้นไม่มี ซิกแซกแน่นอนครับ ตรงไปตรงมาครับ
ครับผมขอบคุณครับ